สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวัดร้างชุมพรไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปพลังศรัทธาไหลมาไม่ขาดมอบโชคนักต่อนักจากกรณีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อพงพัฒน์บังเอิญเจอวัดร้างกลางป่าที่ชุมพรด้วยความสวยงามและมีมนต์ขลังทำให้ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกโซเชียลและยิ่งโด่งดังเป็นพลุแตกอีกเมื่อมีคู่รักถูกรางวัลที่หนึ่งหลังขอพรกับทางวัดและได้ไปบูรณะวัดตามที่สัญญาไว้จากนั้นทำให้ความนิยมของวัดร้างชุมพรหรือวัดเขาเจดีย์วิสัยไตรรัตนารามยิ่งโด่งดังมีประชาชนเดินทางไปสักการะกราบไหว้และขอพรขอโชคลาภกันไม่ขาดสายทางจังหวัดจึงได้จัดการบูรณะวัดร้างชุมพรนี้ครั้งใหญ่อย่างเป็นทางการทั้งซ่อมแซมตัววัดซ่อมแซมฐานเจดีย์ที่ชำรุดปรับปรุงพื้นที่แผ้วถางหญ้าและยังจัดให้มีร้านขายของมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านขายของเป็นจำนวนมากเปิดภาพล่าสุดปี สองห้าหกหก วัดร้างชุมพรเปลี่ยนไปแทบจำไม่ได้ไม่เหลือเขาเดิมเรียกว่าวัดร้างไม่ได้อีกต่อไปกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดชุมพรเลยก็ว่าได้อีกทั้งวัดแห่งนี้ยังมอบโชคให้กับประชาชนมาหลายคนอีกทั้งวัดแห่งนี้ยังมอบโชคให้กับประชาชนมาหลายรายล่าสุดมีพ่อค้าพันธุเรียนถูกหวยจากวัดร้างนี้ถึงสองงวดติดและได้มาแก้บนกับทางวัดงวดที่เขาถูกก็คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกแก้บนเสือเก้าสิบเก้าตัวงวดที่สองที่ถูกก็คืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกหกแก้บนถวายข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมน้ำแดงหนึ่งร้อยขวดผลไม้ห้าอย่างขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ